สัพพทานัง ธรรมทานัง ชินนาติ แปลว่า การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ ผม DUMMY RETURN ครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่า การด่าทอเป็นสิ่งไม่ดี เพราะการทำร้ายจิตใจตนเองและผู้อื่น เหมือนเสียงสะท้อนจากสิ่งที่ตนเองกระทำออกไป การด่าทอด้วยโทสะจะทำให้ใจเผาไหม้ด้วยโทสะนั่นเอง การกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องจะส่งผลเสียต่อผู้กระทำ ดังนั้นจึงควรระมัดระวังวาจาและไม่เบียดเบียนผู้อื่น เพื่อให้ตนเองอยู่เป็นสุข เหตุผลที่การด่าทอเป็นสิ่งไม่ดี เป็นทุกข์ของตนเอง การใช้คำพูดที่เต็มไปด้วยโทสะจะทำให้ผู้พูดเองเผาไหม้ด้วยโทสะนั้น เป็นกรรมที่ตามสนอง ใครทำสิ่งใดย่อมได้รับผลจากสิ่งนั้นเสมอ สร้างความเดือดร้อน การด่าทอผู้อื่นเป็นการเบียดเบียน ซึ่งทำให้เกิดทุกข์และผลเสียตามมา คำสอนที่เกี่ยวข้องฆ่าความโกรธได้อยู่เป็นสุข การระงับความโกรธเป็นหนทางสู่ความสุขทั้งกายและใจ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น การไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น จะทำให้ตนเองอยู่เป็นสุข โอวาทสามหลักการสำคัญคือการละเว้นจากความชั่ว ทุจริต การทำความดี สุจริต และการทำใจให้บริสุทธิ์ การด่าทอเรียกว่าพรุสวาจา ซึ่งหมายถึงคำพูดที่หยาบคาย ก้าวร้าว หรือน่ารังเกียจ เป็นหนึ่งในวจีทุจริตสี่การประพฤติชั่วด้วยวาจาที่ต้องละเว้น พรุสวาจา ตรงกันข้ามกับคำว่าพรุสวาจา เจรจาชอบ ซึ่งคือการพูดที่ไพเราะอ่อนหวาน พรุสวาจา คำพูดหยาบคาย สบถ สบประมาท หรือด่าทอ วจีทุจริตสี่การประพฤติชั่วด้วยวาจาสี่ประการได้แก่ มุสาวาท การพูดเท็จ ไม่พูดความจริง ปิสุนาวาท การพูดส่อเสียด ไม่พูดมีประโยชน์ พรุสวาจา การพูดคำหยาบ สัมภปลาป การพูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดต่อเมื่อมีกาลเทศะ สัมมาวาจา การเจรจาชอบ ซึ่งประกอบด้วยการละวจีทุจริตสี่ข้างต้น